นะครับ60 เซนยังเหลือเลยครับตัวนี้ นะครับ จะเป็นรั้วตัดทั่วไปได้เลยหรือว่าจะเอียงองศาก็ยังได้อยู่นะครับ ค่อยๆไปครับ นี่ครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมอยากจะแนะนำโต๊ะเลื่อยที่มีลักษณะเป็นมอเตอร์เนี่ยนะครับไม่ต้องใช้แปรงถ่านแล้วก็หน้าโต๊ะเป็นเหล็กหล่อแล้วก็มีความเล็กลงกระทัดรัดลงมาแล้วราคาย่อมเยามากๆ 20,000 ต้นๆเองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกที่น่าสนใจแต่เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น LINE @thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับปกติถ้าเป็นรุ่น 10 นิ้วที่เราจำหน่ายอยู่รุ่น 254เนี่ยฮะสไลด์มันก็จะสไลด์ได้เมตร 20เลยแล้วก็เป็น ใบ 10 นิ้วแล้วก็ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมมีทางเลือกครับที่บอกกล่าวกันก็คือเป็นรุ่นไม่ใหญ่มากแล้วก็ราคาถูกลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยรุ่น 8 นิ้วนะครับ ครับซึ่งปกติก็จะมีพวกกลุ่ม portable หรือว่ากลุ่มที่ เบาๆยกไป job site ได้เนี่ยนะครับกลุ่มพวกนี้จะเป็นแปรงถ่านแล้วก็ดูตัวจะไม่หนักมากนะครับครับอย่างหน้าโต๊ะอาจจะเป็นพวกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเปิดแล้วก็จะมีนะครับ ตรงนี้เสียงมันก็จะดังแบบนี้นะครับ ครับทีนี้มาดูเจ้าตัวรุ่นเหล็กหล่อ 8 นิ้วรุ่นนี้กันดูบ้างนะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือความเป็นมอเตอร์เสียงเงียบนะครับแล้วก็หน้าโต๊ะนะครับเป็นเหล็กหล่อจะแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็รั้วตัดนะครับก็จะสไลด์ได้ถึง 60 เซนเลยนะครับถ้าเกิดอยากจะตัดไม้หน้ากว้างนะครับตัวนี้มีความลื่นนะครับแล้วก็ มีรั้วตัดอีกฝั่งหนึ่งกรณีตัดงานเล็กๆน้อยๆมี ร่องมาให้2ฝั่งเลยตัด2ฝั่งนะครับก็จะใช้ได้เช่นกันนะครับส่วนมาฝั่งรั้วซอยตรงนี้ซอยได้ถึง70เซนนะครับปกติแล้วก็30 40หรือว่า60กันส่วนใหญ่กลางไม่อัดแต่ว่านี่เผื่อให้ที่60เซน70เซนนะครับครับไล่เรียงลงมาด้านล่างจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวนี้เป็นมอเตอร์ induction motor 1,100 วัตต์หรือประมาณแรงครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็การเอียงใบการตั้งใบสูงต่ำอย่างเงี้ยฮะสะดวกนะครับเนี่ยฮะ หมุนขึ้นลงนะครับแล้วก็เอียงใบก็คลายล็อกนะครับแล้วก็หมุนที่ด้านข้างนะครับอันนี้คือการเอียงใบ 45 องศาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนจุดเด่นที่บอกนะครับเป็นมอเตอร์ induction motor เปิดขึ้นมาเสียงจะเบาเงียบนะครับ นี่ครับเปิดแล้วนะครับเสียงเบานะครับ นะครับ ส่วน ตัว ความสูงของเขาตัดได้ถึง60เซนหรือว่า6เซนผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนใหญ่เราตัดก็อยู่ประมาณไม่เกิน5เซนกันนะครับครับทีนี้เรามาดูขนาดของเขาบ้างหรือว่าน้ำหนักเนี่ย80โลแต่ว่าถ้าเลื่อนงี้ก็ไม่หนักมากนะครับมีตัวปรับให้4จุดด้วยส่วนขนาดความยาวนะครับโดยประมาณนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1.50 เมตรโดยประมาณนะครับความกว้างโดยประมาณนะครับตัวนี้65เซนนะครับส่วนความสูงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ86เซนนะครับก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กแล้วกันนะครับแต่ว่า มันสะดวกสำหรับท่านที่ต้องการงานที่หนักก็ได้นะครับ ครับสำหรับใบเลื่อยนะครับเขาก็ให้มาที่8นิ้ว18ฟันนะครับแต่ว่าดูแล้วเหมาะสำหรับผ่าซอยมากกว่านะครับแต่วันนี้ Thai Carpenter ผมก็จะแถมตัวใบที่เป็น Bosch Expert เลยนะครับเกรดดีของบอสเลย60ฟันไปให้เผื่อกรณีที่ท่านตัด ไม้อัดหรือว่า HMR MDF หรือว่าไม้จริงที่ไม่หนามากเนี่ยก็ใช้ตัว60ฟันได้เลยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้มอเตอร์จะขับด้วยสายพานมันก็จะมีความลื่นและความนิ่งนะครับแล้วหน้าโต๊ะเนี่ยเป็นเหล็กหล่อจะมีความแข็งแรงและความเสถียรนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่ามันเสถียรและนิ่งยังไง นี่ครับ มันจะไม่สะเทือนไม่อะไรเลยนะครับ ครับสำหรับราคาวันนี้ 22,500 รวมส่งนะครับแต่วันนี้แถมใบบอส60ฟันไปด้วยเลยนะครับ ครับถ้ารู้ว่าถ้าเราจะตัดหน้าตัดหลังได้หมดแล้วครับสำหรับแท่นแล้วเราก็สไลด์ตัว รางเอานะครับถ้าเกิดเราจะตัดหน้าเราสไลด์รางให้ขึ้นเดินหน้าไปหน่อยนะครับครับตัวนี้เราก็จะตัดได้ถึงตัวนี้ครับ70เซนเลยนะครับถ้าเกิดหน้าใบเลื่อยนะครับตรงนี้ก็60เซนเนี่ยได้สบายๆเดี๋ยวลองดู ครับอันนี้เป็นไม้อัดนะครับผมลองเทสการตัดดูมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับแล้วก็ไม้อัดตัวนี้กว้างนะครับ กว้างตัวนี้ก็ถือว่า60เซนเลยนะครับ เสียงมันจะเงียบๆนะครับเอาใบลงหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้มา60เซนก็ดูใหญ่ไปนะครับ นะครับมันก็สะดวกดีนะครับลองตัดดูนะครับ นะครับ60เซนยังเหลือเลยครับตัวนี้ นะฮะเสียงก็เบาๆนะครับถามว่างานได้ไหมอันนี้ใบยังใหม่อยู่นะครับมันก็ได้อยู่นะครับ ครับหรือว่าถ้าท่านอยากจะให้รั้วด้านหลังนะครับแล้วท่านก็สไลด์ตัว รางเนี่ยนะครับล็อกตรงนี้อย่างเดียวนะครับสองตัวนี้ก็อยู่แล้วนะครับล็อกตรงนี้ไม่ต้องแล้วตรงนี้ผมก็จะสไลด์มานี่ได้ถึง60เลยนะครับตรงเนี้ย นี่60เซนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับถ้าอย่างนั้นก็ยังได้อยู่เพราะฉะนั้นได้ทั้งรั้วหน้าและรั้วหลังเลย60เซนนะครับ หรือว่ารั้วตัดเราจะย้ายมาอยู่ด้านหน้าก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้เราอยู่หน้าหลังนะครับแล้วเราก็จะตัดแบบนี้นะครับลองดูนะครับ นะครับ จะเป็นรั้วตัดทั่วไปได้เลยครับหรือว่าเราจะตัดองศาตรงนี้ก็ได้ครับนี่ฮะมันก็เอียงได้นะครับแล้วแต่เราต้องการเลยครับ นะครับเราก็ย้ายมานะครับแล้วก็ตัด นะครับมันก็สะดวกดีครับเพราะว่าบางทีเราจำเป็นต้องใช้รั้วตัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ครับบางท่านบอกว่าเอ๊ะ8 นิ้วเนี่ยมันใบมันจะสูงไหมอย่างไม้อันเนี้ย4 เซนหรือประมาณเกือบ2 นิ้วแล้วกันนะครับนิ้วครึ่งเนี่ยครับดูไม้หนา40ผมจะเอาใบขึ้นนะครับนี่ฮะ ยังเหลือเฟือเลยครับเห็นไหมเหลือเยอะเลย เอาเมื่อกี้ตัดกันดูแล้วเดี๋ยวเราซอยกันดูบ้างครับ ครับเดี๋ยวผมจะซอยไม้หนา4 เซนอย่างที่บอกนะครับซอยเสร็จตัวนี้ฝุ่นมันจะพุ่งออกด้านนี้นะครับแต่นี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นแต่ถ้าท่านมีก็ใช้ได้เลย ครับลองดูกัน ครับเสียงมันจะเงียบๆเนี่ยนะครับลองดูไหวไม่ไหวยังไงนะครับ ไปได้เรื่อยๆเลยครับ ค่อยๆไปครับ นี่ครับ อันนี้ไม้ไหนที่บอกครับ จะลอยครับก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆสบายๆเลยนะครับ อันนี้คือผมซอยประมาณ8 นิ้วนะครับอันนี้ครับอันนี้เป็นไม้แอดนะครับถ้าท่านซอยใช้ห่างๆอย่างเงี้ยดีแล้วเหมาะสมเลยนะครับแต่ถ้าตัดหรือว่าไม้อัด SMR MDF ใช้ไอตัวที่ผมจะให้ไป60 ฟันดีกว่าครับ ครับมาถึงตรงนี้แล้วถ้าท่านชื่นชอบนะครับสำหรับเจ้าตัว8 นิ้วที่เป็นเหล็กหล่อ Induction เสียงเงียบรุ่นนี้นะครับ 1,100 วัตต์ 22,500 รวมส่งนะครับมาร้านผมลดให้อีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีแถมใบบอส80 60 ฟันไปให้อีก1ใบ8 นิ้วนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม